สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel กับช่วงเช้าบรรยากาศช่วงเช้าค่ะ หนาวแฮงจ้าพี่น้องจ้าเมื่อคืนนี่ กับลูกตาลกับน้องเต้ย นอนอยู่เต็นท์จ้ะเมื่อคืนเนี่ยหนาวพี่น้องเอ้ยท้องม้าก็มานอนอยู่หน้าเต็นท์น้ำจ้ะ ตื่นเช้ามามาเห็นนอนเอ้าบ่ได้ห่มฮอดผ้าให้ท้องม้า อันหม่องเขานอนอยู่ในบ้านเขาบ่เข้าไปนอนจ้ะเขามานอนอยู่ ไอ้นี่น้ำ ย้ายป้ายไว้มาไว้ทางนี้ ไปยังค่อยย้ายมาไว้ทางนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาย่างเบิ่งจ้ะ นะคะ เก็บของเก็บหยังออกทำความสะอาดหม่องนี้พี่น้องจ้า นี่ ปูผ้าเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งว่าเตสิปูผ้าไว้เฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องจ้ะ ไว้กางเต็นท์ติหื้อหรือจั่งใดคอยติดตามเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะให้ น้องเต้ยย้ายของตรงนี้ออก อู้นเจ้าพุ่นบ่สบายเด้อพี่น้องว่ะ อยู่เทิงๆผาบ่สบาย ไปโรงเรียนแต่ต้าวลูกตาลผู้เดียวจ้ะ พี่เต้ยบ่ไปพี่เต้ยบ่สบายเนาะ ติดไข้ติดไอกันพี่น้องเอ้ยอากาศเปลี่ยนเที่ยวร้อนแต่มันก็บ่ร้อนเด้พี่น้องแต่มันอากาศเย็นแต่เย็นเบิดมื้อ ต่อให้มีแดดก็ยังเย็นลมอยู่เนี่ยพี่น้อง ลมวีวีอยู่นี่ ผู้ใดไปจอดรถซาเล้งไว้นั่นน้อยเนาะ อยู่หม้องป้ายกาแฟแต่เนาะเพิ่นเฮ็ดหยังอุ้ยมาถอนป้ายกาแฟแต่ติ พี่น้อง พู้นเห็นบ่ มีคนแล่นอั่น อยู่กลางไร่นาแหมจ้ะเห็นบ่จ้ะ เห็นเห็นรถจอดอยู่นั่นบ่พี่น้อง หม้องป้ายร้านกาแฟเด้น่ะฮึ <laughs> เพิ่นจอดเฮ็ดหยังซั้นเดะ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน จั่งซี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะคัน คันบ่จับกล้องขึ้นมาแพนเบิ่งหม้องนั้นหม้องนี้ก็บ่รู้ว่า อิเกิดอิหยังขึ้นเนาะจ้ะ เพิ่นลงมาเอาหยังซั้นเดะพี่น้อง พี่น้องเห็นรถซาเล้งบ่จ้า นั่น รถซาเล้งจอดอยู่หม้อง หม้องคันขาวผ่านเมื่อกี้เห็นบ่พี่น้อง หม้องป้ายกาแฟเด้อจ้ะ อืมเพิ่นหาหยังน้อเนาะ หา อีปูติหือ เพิ่นหาอีปูหรือหาอิหยังหือน่ะ โอ้ยบังอุ้มบักทันเลยบ่เห็นจ้อยเพิ่นเฮ็ดหยังบุพี่น้อง หาปูหรือว่าเพิ่นอัน ลากอัน เว้าเพิ่นติหือพี่น้องเว้าเพิ่นตกติ ว่ามื้อเอ้ยมื้อวานนี่ก็บ่เห็นเว้าเพิ่นมาปล่อยเด้ล่ะพี่น้องมันคือสิตกหือ เอ้า ว่าแต่อย่าทำร้ายป้ายกันเนาะพี่น้องเนาะก็ซ้ำเพิ่นเถอะเนาะ <laughs> เพิ่นมาจอดซื่อๆดอกบ่รู้ว่ารถผู้ใดพี่น้อง อาจจะค่อยมาเบิ่งกันว่าเตยอัน ขนข้าวขนของออกจากหม้องนี้ นะคะ เตรียมร้าน ให้ได้นั่งกันสบายๆเนาะพี่น้องเนาะ จะค่อยมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามมื้อเช้า ลม ลมวอยวอย เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันจ้า นี่จ้ะ พี่เต้ยพี่เต้ยมายกอันนี้ออกให้แม่หน่อยลูก เต้ยครับเร็ว มายกอันนี้ออกให้หน่อย นะพี่น้องจ๋านี่รถอ้ายเพิ่นมาส่ง มาส่งหินจ้ะ เดี๋ยวเอาออกให้จ้ะแป๊บนึง เอาอันนี้ออกก็ลูกให้รถเพิ่นถอยเข้า แล้วเดี๋ยวจะเอาอันนี้ออกน้ำ เดี๋ยวสายไฟออกให้เพิ่นก่อนพี่น้องจ้า อึ๊บ วางเบาๆตัวลูก อะ เต้ยครับถือถืออันนี้ให้แม่หน่อยครับ นี่ เก็บเล็กเก็บน้อยขายของไปนำ เฮ็ดไปพร้อมพี่น้องจ๋า มีอันใดก็เฮ็ดอันนั้นพี่น้อง นี่ละให้เพิ่นเอาหินมาใส่หม้องนี้พี่น้องเพราะว่า จะค่อยๆใส่ไปละพอแล้วจ้าอ้าย อ่าได้หินมาคิวหนึ่งแล้วจ้าพี่น้องจ๋าได้หินมาตักหนึ่งมาคิวหนึ่ง นะคะ เพราะว่าจะได้เกลี่ยตรงนี้ให้มันเต็มเนาะพี่น้องจ๋า อืม ใส่คนป่วยเด้อพี่น้องมื้อเนี่ยใส่คนป่วยเฮ็ดงานซอยจ้ะ เกลี่ยออกมาให้มันเต็มลูก
ออกพูดบ่
บ่เป็นหยังลูก พยายามบ่ให้ออกก็ได้เดี๋ยวแม่เอาหยังมาติดๆให้มันอยู่แต่ในริมผ้าผ้าผ้าที่เราวางไหมลูกพยายามอย่าให้ออกข้างนอก แม่จะเอาหยังมาวางดีหือเอาไม้ติหือ
บ่คือ
เอาเฮ็ดลูกบ่เป็นหยังลูกเกลี่ยมันออกจากนี้จักหน่อยก็ได้เพราะว่าหญ้ามันขึ้นแล้วถ้ามันเป็นก้อนหินแล้วมัน ตัดยากซั้นเดะลูก เคลียร์ให้เต็มนี่เลยจ้ะพี่น้อง เต็มผ้าเต็นท์ที่เคยวางไว้นี่ล่ะ ส่วนป้ายก็จะไปหาหม้องวางใหม่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า หาวางอีก อ่าพู้นละอาจจะเป็นที่หม้องต้นกล้วยหม้องทางเข้าพู้นล่ะจ้ะเพราะว่าป้าย สิได้เห็นเนาะ เวลาพวกเจ้าเอ่อพวกเจ้า อั่นหรือลูกค้าท่านใดที่เพิ่นผ่านไปเพิ่นมาเพิ่นมองเห็นป้ายเพิ่นก็สิรู้ว่าอั่น ร้านมันอยู่นี่เนาะจ้ะเพราะว่าป้ายมันอยู่ตอนนั้นมันอยู่หม้องต้นไม้ต้นนั้นเนาะพี่น้องมันมองมา มันบ่เห็นเพราะว่ามันติดต้นไม้พวกเอ่อ นั่นน่ะค่ะพี่น้องติดต้นไม้สองอุ้มน่ะจ้ะสองต้นนั้น มันมองมาแล้วมันบ่เห็นเตาะ แต่ย้ายให้มันตรงไปตรงกัน ต้นกล้วยตรงนั้นให้มันตรงกับทางเข้าพอดีจ้ะ ส่วนทางนี้ก็เอามาถมไว้พี่น้องเอาหินมาใส่ไว้ยามมีก็ใส่ไว้ทีละเล็กทีละน้อยค่อยเฮ็ดไปจ้ะ ขายของได้ก็เก็บจั่งซี้ล่ะพี่น้องเก็บเล็กเก็บน้อยเฮ็ด ในส่วนอันนี้ของเจ้าของก่อนพี่น้อง เพราะหน้าฝนมามันยากเนาะจ้ะมันย่างยากมันเละจั่งซี้นะแถวนี้เนาะ ให้พี่เต้ยซอยอันนี้ก็บ่สบายนี่แต่ว่าก็ถูกแม่ใช้คือเก่าให้แม่ก็เฮ็ดซอยแม่คือเก่า ถ้าเจ้าของบ่สบายก็
ทางนี้ครับผม
เอาให้ออกกำลังกายเนาะพี่น้องอ่าเดี๋ยวลูกเอาใส่ไปเลยลูกใส่เลยครับเดี๋ยวแม่ไปเบิ่งเอาดอก
เนี่ยห้องเรียนต้องเที่ยว
ฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนั้นใส่หลายๆแหน่เด้อลูกเพราะว่ามันมันต่ำจ้ะหม้องทางหม้องหล้ายืนนั่นล่ะ อ่าถมเลยลูกถมถมให้มันมิดอันนั้น ครับ นั่นแหละ ค่อยๆ เขี่ยลงซั่นล่ะลูก มันจั่งบ่เมื่อยเจ้าของ นะคะ บรรยากาศมื้อนี้ ลมวอยๆ จ้ะ ลมวีๆ ลมหนาวคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อเช้านี่ สิบสาม องศาจ้ะ อยู่ทุ่งนาเตย สิบสาม องศา เช้านี้ เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง ขอตัวไปเฮ็ดงานซอยลูกจักคราวก่อน แล้วค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อคำมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกๆ ท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสำบายร่ำรวยเงินทองจ้า สวัสดีจ้า